สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุก คน ตอนนี้ ตรงนี้ก็คือโรงไฟฟ้าเก่าของโรงปูนนะคะทุกคน ดูสิ เราก็เดินรอบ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  รอบโรงไฟฟ้าเก่านะ ของโรงปูนนะ ที่โลย่า ฟินแลนด์ เนี่ย โรงไฟฟ้าเก่านะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาจากทะเลแล้วทุกคนไปวิ่งไล่ห่าน จะดูเขาอยู่สอง สองตัว ฝนตกเหรอ โอ้ย ฝนจะตกแล้ว ฝนตก ฝนตก เอานี่ทำไมมันหักเนี่ย ต้นไม้เนี่ย แวโก ไปไหน บทเล่นคำนาว เหรอ จะไปดูห่านอีกนะ <laughs> ผู้ชายจะพาไปดูห่านอีก เมื่อกี้ก็วิ่งไปคนละทิศละทาง โอ้ย ไปดูห่าน เนี่ยป่าดูดิ ดู ดูหิ ดูดินที่นี่เลยทุกคนเป็นเม็ดๆ เนี่ยทำไมมันเป็นเม็ดๆอย่างนี้ หึ <laughs> แก ไม่ได้นะ อะไร
I lay over there, so you go first, so they not when you see, baby. They not run, they run away quick so you can see.
ไปดูห่านกันทุกคน ออกนี้เหรอ ออกโน้นใช่ เขาไปแล้วมั้ง โอ้โห ไม่มี ทางรถไฟอ่ะ มาดูห่านกันทุกคน นี่ไง นี่ไงทุกคนเจอแล้ว เจอตัวเดียวอีกแล้ว นี่เห็นไหมทุกคนเห็นห่านไหม อีกตัวไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้นู่นตัวนึง ตัวหนึ่งอยู่ข้างในอะทุกคน สวยปะสวยไหมทุกคน สวยงามมากเลยนะ เขาก็อยู่กันสองตัวแต่ตัวนั้นอยู่ข้างใน อีกตัวจะลอยอยู่ข้างนอกโอ้ยฝนตกแล้วทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นห่านไหม ห่านเล่นน้ำตัว ทำไมมันมืดอะ นี่ เอ้ยออกมาสองตัวแล้วทุกคน ออกมาแล้วออกมาอีกตัวนึงนั่นนะ ตัวนั่นนี่ตัวนี้ ห่านตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน ไม่ใช่จะได้เห็นง่ายๆแล้วเนี่ย มีสองตัวนะ นู่นตัวหนึ่งอยู่ในป่า อยู่ตรงนู้นนู่นนู่น กำลังจะออกมา เขาจะอยู่เป็นคู่คู่คู่นะห่านเนี่ย สวยงามไหมทุกคน เขาจะไม่อยู่คนเดียวนะเขาจะอยู่เป็นคู่เป็นคู่กัน เอ้ยพูดก็พูดผิดพูดถูกเด้อทุกคน สวยเนาะ น่ารักมากเลยอะ That's one not come out. ตัวเมีย ตัวโน้นไม่ออกไม่ยอมออกมาเลย นู่น อะไรทางรถไฟเหรอ เดี๋ยว ห่านตัวใหญ่มาก ห่านห่านห่าน เอาไหนละ นี่ฝนก็จะตกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วฝนจะตกแล้ว ดูห่านเนาะ ตัวนั้น ดูนัดเข้ามา โอเคนะทุกคนฝนตกแล้ว กลับแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนเริ่มตกแล้วโอ้ยกลับแล้ว อะไรคะ เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนี้ก็เข้ามาไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าป่ามันขึ้น อะไรคะ
Before, I don't know, I never know this one.
ทางรถไฟ
Ah, oh, oh.
อืม
Yeah, old one.
รถไฟ รถไฟ
Uh,
เออ
they come from there
yeah
and go there.
อืม ทางรถไฟเมื่อก่อนอยู่แถวๆนี้
Yeah, from the
อืม อือหือ เนี่ยเดินออกทางนี้ เดินไปทำไมทางโน้นล่ะคะ ไม่มีผักอะไรที่กินได้เลยนะป่านี่ โอ้มีผักเสี้ยนเนี่ย เห็นเขาเก็บไปกินใช่ป่ะไม่รู้ ใช่ป่ะไม่รู้ไม่เคย ไม่เคยเก็บผักไปกิน โอ้ดอกไม้ทุกคน ดอกไม้สีเหลือง นี่ดอกนี้นะแพ้นะทุกคน เวลาเขาไอ้นั่นน่ะ เวลาเป็นละอองเนาะแบบคนแพ้เยอะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ